เพิ่งจะรู้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นปาฏิหาริย์ข่าวดีที่ไม่คาดคิดคาดฝันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นอดีตชาติน่าเหลือเชื่อเพราะเป็นเหล่าเทพเทวดาแต่สวงสวรรค์ลงมาเกิดคนที่กำลังจะหลุดพ้นจากเจ้ากรรมนายเวรเท่านั้นถึงจะหยุดฟังคลิปนี้ขอบอกก่อนเลยว่าคนที่มีวาสนาดีเท่านั้นที่จะได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้เพราะคลิปมีเป็นหมื่นเป็นแสนคลิปและในโลกใบนี้ไม่มีคำว่าความบังเอิญอย่างแน่นอนสาเหตุที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้เป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวได้นำตัวท่านนั้นให้มาพบเห็นคลิปนี้สำหรับใครคนใดก็ตามที่มีกากบาทกลางฝ่ามือถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิตให้ตัวท่านเองนั้นกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่อยู่ในตัวท่านนั้นออกไปให้หมดที่มันคอยซุดดึงตัวท่านไม่ให้ร่ำรวยเสียทีใครที่กดแชร์คำทำนายนี้ออกไปขอให้สิ่งดีๆจงบังเกิดขึ้นจริงในชีวิตของตัวท่านด้วยเถิดและสิ่งที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือจะได้รับหลังจากฟังคลิปนี้จบก็คือท่านจะได้ล่วงรู้ถึงห้าความลับในการเบิกเอาบุญเก่าออกมาใช้เพื่อเสริมดวงชะตาวาสนาที่จะทำให้ชีวิตร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองแต่อายุยังน้อยที่ไม่มีใครเคยบอกมาก่อนเป็นเพราะการห่วงแหนไม่อยากให้ใครได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับของความร่ำรวยนี้ดังนั้นเองพ่อหมอจึงได้นำเอามาแบ่งปันเพื่อจะทำให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากกรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่เชื่ออย่ารบหลู่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือชีวิตก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะลำบากมามากพอสมควรชีวิตพบเจอแต่อุปสรรคทำให้ติดติดขัดขัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักและสุขภาพแต่หลังจากช่วงนี้เป็นต้นไปชะตาชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่จากจนจะกลายเป็นรวยจากที่ไม่เคยถูกหวยก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งเงินล้านอย่างแน่นอนคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจงตั้งใจฟังให้ดีๆเพราะดวงชะตาของตัวท่านเองนั้นมีโอกาสสูงที่จะได้ของใหม่งานก้อนใหญ่เงินก้อนโตจะถาโถมเข้ามาแทบตั้งรับไม่ทันกันเลยทีเดียวเส้นกากบาทกลางฝ่ามือบอกได้เลยว่าตัวท่านเองนั้นคือคนที่โชคดีที่สุดหาได้ยากที่สุดแทบจะหาไม่ได้เลยและน้อยคนที่จะมีถือว่าหนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้รีบเช็คด่วนถ้าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือถือว่าเป็นคนที่มีบุญเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาและเป็นคนที่มีเหล่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาและคุ้มครองทำให้ชีวิตคลาดแคล้วจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงในครั้งหนึ่งนานมาแล้วหมอดูถึงสิบสำนักในสมัยโบราณได้ทำพิธีการบวงสรวงดวงชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือสิ่งที่น่าพิศวงและน่าสุดซอกเมื่อคำทำนายออกมาเป็นเสียงเดียวกันนั่นก็คือ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย เกิดมาเพื่อที่จะเป็นมหาเศรษฐี เพราะจะมีเงินทองอย่างมหาศาล ไหลมาเทมาแบบไม่หยุดยั้ง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เตรียมรับทรัพย์แบบไม่ทันได้ตั้งตัว เตรียมเปิดกระเป๋ารับโชคกันได้เลย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่เกิดมาเพื่อที่จะเป็นมหาเศรษฐี และเกิดมาเพื่อปลดปล่อยความยากจน ให้มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวง เพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น คือเหล่าเทพเทวดา แต่สวงสวรรค์ซันฟ้าดาวดึงส์ลงมาเกิด และเป็นคนที่มีบุญญาธิการอย่างมาก หมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณ ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ยังได้นิมิตที่แม่นอย่างกับตาเห็นว่า ครั้งหนึ่งของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นเทพเทวดา สันจาตูม แปลงกายลงมาเป็นมนุษย์ เพื่อลงมาทำบุญ ถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น บุญที่เคยทำมาแต่อดีตชาติ จึงส่งผลทำให้ชีวิตในวัยกลางคน จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี และเป็นอภิมหาเศรษฐี มีเงินทองอย่างมหาศาล สนิทไซทั้งสิบชาติก็ไม่หมด คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นเหล่าเทพเทวดาส่งลงมาเกิด ในช่วงต้นของชีวิตนั้นอาจจะลำบากอยู่บ้าง แต่ลำบากไม่มากนัก แต่พอเมื่อชีวิตก้าวมาสู่วัยกลางคน ชีวิตจะเสวยแต่ความสุขความสบาย ความเจริญรุ่งเรืองทุกประการ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดๆก็ตาม มักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความช่วยเหลือ และเข้ามาให้การอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่เป็นเนื่องนิด ทำให้การงานเจริญรุ่งเรือง ประสบผลสำเร็จ มีหน้ามีตาในสังคม เรียกได้เลยว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น งานจะดี เงินจะปัง ดวงเฮง สนิทไม่มีอะไรมาสุดตัวท่านได้ ถึงว่าจะเอาช้างงาร้อยตัวมาสุดก็ไม่อยู่ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีเซนส์แรง แห่งความพิเศษที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด เพราะสามารถสัมผัสกับสิ่งลี้ลับ ที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้ และเป็นคนที่มีญาณวิเศษ สามารถล่วงรู้เรื่องของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดี สามารถแก้ไขปัญหา และให้คำปรึกษากับอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะลำบากในช่วงต้นของชีวิต เหตุเป็นเพราะเกิดจากกรรมเก่าที่ติดตัวมาตั้งแต่อดีตชาติ จนทำให้แทบจะเอาชีวิตเกือบไม่รอด แต่ก็ไม่เป็นอะไรมากนัก เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญญาธิการอันสูงส่ง เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ยอมให้เป็นอะไรเด็ดขาด คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ชีวิตถือว่าจะไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุ เพราะเป็นคนที่มีองค์เทพศักดิ์สิทธิ์คอยอยู่ไม่ไกลตัวนัก แต่ถ้าเกิดอุบัติเหตุก็จะคาดแคล้วมาได้ทุกครั้งคราว เพราะว่าเป็นคนที่มีเหล่าเทพเทวดาคอยปกปักรักษาและคุ้มครอง และให้การดูแลเป็นพิเศษ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เปรียบเสมือนเจ้าหน้าที่ เพราะเป็นเหล่าเทพเทวดา ส่งลงมาเกิดในช่วงหนึ่งของชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่เข้ามาเยือนแบบไม่ทันได้ตั้งตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาเข้าฝันบอกเลขบอกเบอร์ทำให้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะมีโอกาสสูงที่จะถูกสลากรางวัลกินแบ่งหรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งถึงว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะปิดตาจับหลับตาซื้อรางวัลที่หนึ่งก็เข้าหาอยู่ดีทำให้ดวงชะตาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเงินล้านจะหล่นทับสนิทแทบตั้งตัวไม่ทันเลยทีเดียวชีวิตจะลืมตาอ้าปากได้จะได้นอนนับเงินแสนโกยเงินล้านในชั่วข้ามคืนสามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสินถอยรถป้ายแดงปลูกบ้านหลังใหม่ซื้อทรัพย์สินที่มีค่าตามสบายใจได้เลยและทำให้ดวงชะตาถือว่าจะหนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอนในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นถ้าทำความดีแล้วจะได้รับอานิสงส์ผลบุญมากกว่าคนอื่นร้อยเท่าเลยก็ว่าได้แต่ถ้าว่าทำความชั่วลงไปแล้วก็จะถูกลงโทษอย่างหนักสาหัสเช่นเดียวกันถึงว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นจะเป็นคนที่มีญาณวิเศษแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีไปเสียหมดทุกอย่างเพราะคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นสามารถรับรู้เรื่องของอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดีและสามารถแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่นได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันแต่กับเรื่องของตนเองนั้นกลับแก้ไขไม่ได้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเปรียบเสมือนมนุษย์กึ่งเทพที่เป็นตัวแทนส่งลงมาเกิดเพื่อลงมาสร้างบุญญาธิการสร้างบารมีและลงมาสานต่องานที่ยังติดค้างเอาไว้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่ใจใหญ่ใจกว้างมีจิตใจกล้าหาญกล้าคิดกล้าตัดสินใจเป็นคนที่มีจิตใจแน่วแน่ใจนักเลงไม่เกรงกลัวต่อผู้ใดทั้งสิ้นและเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อมวลมนุษย์ด้วยกันเป็นคนที่มีใจบุญสุนทานชอบช่วยเหลือคนอื่นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นยังสามารถเป็นผู้นำคนอื่นได้เป็นอย่างดีเพราะเป็นคนที่มีคำพูดคำจามีหลักมีการและมีเหตุมีผลคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นคนที่มีสัมผัสที่หกทางด้านเรื่องของความรักเป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงและเป็นคนที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อความรักยอมเอาชีวิตเข้าแลกเลยก็ว่าได้แต่ข้อเสียก็คือเป็นคนที่ขี้ระแวงขี้หึงหวงมากจนเกินไปทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ารำคาญแต่ข้อดีของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นค่อนข้างจะเอาใจแฟนเก่งถ้าคนใดได้เป็นแฟนแล้วถือว่าโชคดีที่สุดส่วนทางด้านการงานนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือถ้าได้รับข้าราชการก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโต มียศถาบรรดาศักดิ์อันสูงส่ง มีอำนาจวาสนา และจะมีบริวารมาก จุดเด่นของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่พูดจาน่าเชื่อถือได้ และเป็นคนที่มีจินตนาการอันสูงส่ง และยังเป็นที่รักของคนและมนุษย์ทั้งหลาย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถ้าทำธุรกิจค้าขาย ก็จะเจริญก้าวหน้าได้เป็นอย่างดี เพราะว่าหยิบจับสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด เป็นคนที่พูดจาไพเราะ เอาใจลูกค้าได้เก่ง ทำให้ถูกอกถูกใจ แก่เพื่อนร่วมค้าขายด้วยกัน จึงทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่ว่าจะขายอะไร ก็จะขายดิบขายดี เทน้ำเทท่า ถือว่าขายดีไปเสียหมด มีเกณฑ์จะได้เป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูลอย่างแน่นอน ถ้าทำการเกษตรแล้วก็ไม่ว่าจะปลูกผลพืช ผลไม้ก็จะงอกงาม เพราะตัวท่านนั้นเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถ้าทำธุรกิจก็จะราบรื่นไปด้วยดี เพราะตัวท่านเองนั้นเจรจาธุรกิจได้ดีเลิศเลยทีเดียว คนใดก็ตามที่สนทนาด้วยแล้ว เปรียบเสมือนว่าถูกมนต์สะกด เพราะว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เจรจา มีหลักมีการ มีเหตุมีผล และมีความน่าเชื่อถือได้ ส่วนทางด้านการเงินนั้น คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หายกังวลได้เลย เพราะว่าจะมีเงินทองไหลเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง สนิทตั้งรับแทบไม่ทันกันเลยทีเดียว หลายคนอาจเคยสงสัยว่า ตนเองก็มีกากบาทกลางฝ่ามือ แล้วทำไมชีวิตในปัจจุบันจึงยังยากลำบากอยู่ นั่นก็เป็นเพราะมีกรรมบางสิ่งบางอย่างที่มาขัดขวางชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงทำให้ชีวิตติดติดขัดขัดทำอะไรลงไปก็ไม่ขึ้นไม่เกิน ทั้งๆแล้ว คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จ และร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ดังนั้นแล้ว พ่อหมอเองจึงได้นำเอาเคล็ดลับที่จะทำให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อยมาฝาก และนี่คือห้าความลับในการเบิกเอาบุญเก่าออกมาใช้ ที่จะทำให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีแต่อายุยังน้อย ที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือเอง ไม่เคยรู้มาก่อน เมื่อได้ล่วงรู้ถึงเคล็ดลับทั้งห้าข้อนี้แล้ว จะทำให้ชีวิตร่ำรวยอย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นแบบก้าวกระโดด ถ้าคนมีกากบาทกลางฝ่ามือทำได้ทั้งห้าข้อต่อไปนี้ ชีวิตเมื่อทำอะไรลงไป ก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะมีกำไรกำไรเข้ามาอย่างมหาศาล ทำให้ชีวิตลืมตาอ้าปากได้ ความยากลำบากจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย เคล็ดลับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ การขอขมาพ่อแม่ หรือบิดามารดา จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง และทำให้ชีวิตราบรื่น ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็เป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ทำให้ความยากจนจะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เคล็ดลับในข้อที่สองนั้นก็คือ การรักษาศีลห้า การรักษาศีลห้านั้นจะทำให้เหล่าเทพเทวดาเชิดชูทำให้มีดวงชะตามหาโภคทรัพย์ ในเรื่องของเงินเงินทองทองชะตาชีวิตจะเปลี่ยน จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล ความลับในข้อที่สามนั้นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน เพราะจะทำให้เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตาทำให้เป็นคนที่มีความโชคดี และทำให้ดวงชะตาจะมีโอกาสสูง ที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งทำให้เงินล้านจะหล่นทับโดยไม่ทันได้ตั้งตัว เคล็ดลับในข้อที่สี่นั่นก็คือ การบูชาพระประจำวันเกิดของตนเอง การบูชาพระประจำวันเกิดนั้น เป็นการเรียกทรัพย์เรียกโชค เรียกเงินเรียกทองเข้ามาหาทำให้ชีวิตโชคดีตลอดกาลชีวิตจะราบรื่นทำอะไรก็สำเร็จและลุล่วงไปด้วยดี ความลับในข้อที่ห้านั่นก็คือ การทำบุญจากการปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ จะทำให้การเงินการงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ใครที่ฟังจบแล้ว จงพิมพ์คำว่าสาธุ และเขียนในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ เพื่อเปิดดวง แล้วชีวิตท่านจะสมดั่งใจปรารถนาไว้อย่างแน่นอน คำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของคนที่มีกากบาทภายใน สามสิบ วัน หลังจากฟังคลิปนี้จบ เพื่อเปิดรับเอาคำทำนายนี้ให้ตัวท่านนั้น กดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเป็นการเปิดดวงชะตามหาโภคทรัพย์ เปิดดวงชะตาวาสนา เพื่อให้เหล่าเทพเทวดาได้ล่วงรู้ ใครที่ฟังจบแล้ว ขออวยพรให้ตัวท่านเองนั้น โชคดีมีความสุข นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเงินล้าน ด้วยกันทุกท่านทุกคนด้วย